สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับท่านผู้ชม วันนี้อัมพรจะพามาชม สะพานกรุงเทพ สะพานกรุงเทพนี้จะมีสองสะพานนะท่านผู้ชม กรุงเทพ1กรุงเทพ2ส่วนท่านผู้ชมที่เห็น ด้านบนที่ใหญ่ขึ้นไปนั่นคือ กรุงเทพ2นะท่านผู้ชม เริ่มที่สี่แยกถนนตกครับ ไปครับท่านผู้ชมไปชมกัน ว่าจะเป็นยังไง สะพานกรุงเทพครับมีสองสะพานท่านผู้ชม <coughs> สร้างพร้อมกันเพื่อระบายรถ จากถนนพระราม3มุ่งหน้าข้ามฝั่งธนบุรีครับ ตอนนี้ฝั่งพระนครที่สี่แยกถนนตกท่านผู้ชม เห็นไหมครับสูงๆเนี่ยครับ นี่คือสะพานกรุงเทพ2นะผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัมพรสว่างแดนดิน สูงมากครับผู้ชม <coughs> สูงจริงๆนะผู้ชมดูนะฮะโอ้โหนู่นนะครับ ส่วนด้านล่างผมนี้จะเป็นถนน จะเป็นสะพานกรุงเทพ1ท่านผู้ชม สะพานกรุงเทพ1เห็นไหมท่านผู้ชม นี่สะพานกรุงเทพ1ฮะ สะพานกรุงเทพ1นี่ก็คือ เป็นสะพานที่เปิดปิดได้นะท่านผู้ชม เห็นไหมครับ แห่งแรกและแห่งเดียวของกรุงเทพมหานครครับที่ สะพานสามารถที่จะเปิดแล้วก็ปิดได้ นี่คือบรรยากาศ <coughs> สะพานกรุงเทพท่านผู้ชม กรุงเทพ1อ่ะ ส่วนข้างบนนั้นจะเป็นสะพานกรุงเทพ2สร้าง ต่อหม้อตรงกลางเจ้าพระยานะท่านผู้ชม สะพานกรุงเทพนี่คือเป็นสะพานแห่งเดียวในกรุงเทพครับที่เปิดปิดได้ เวลาเรือสินค้าใหญ่เข้ามาก็จะมีกำหนดเปิดกำหนดปิดและตรงกลางสะพานนะผู้ชม รูปแบบการก่อสร้างสะพานกรุงเทพนี่คล้ายๆกับสะพานกรุงธนบุรีท่านผู้ชม จะข้ามไปฝั่งโน้นเป็นฝั่งธนบุรีฮะ ที่สี่แยกบุคโลฮะท่านผู้ชม <coughs> ไปครับ ไปตามดูว่าฝั่ง ธนบุรีจะเป็นยังไงไปกันครับท่านผู้ชม เลียบแม่น้ำเจ้าพระยาครับ บรรยากาศสวยๆ สะพานกรุงเทพ2นะผู้ชม ข้ามฝั่งธนบุรีครับท่านผู้ชม ไปครับ ไปชมบรรยากาศฝั่งธนบุรีจะเป็นยังไงไปกันครับ ไปกันครับ ชมสะพานกรุงเทพครับ ข้ามฝั่งไปฝั่งธนบุรีท่านผู้ชม ด้านโน้นจะเป็นสะพานกรุงเทพ2นะผู้ชมสูงๆนะครับ ห้ามจักรยานยนต์ใช้3ล้อเลื่อนห้ามนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศสะพานกรุงเทพท่านผู้ชม เรือใหญ่เข้ามาสามารถเปิดปิดได้นะท่านผู้ชม นี่แหละครับตรงกลางสะพานที่จะเปิดปิดได้ ด้านขวาจะเป็นสะพานกรุงเทพ2นะท่านผู้ชม อันนี้ผมข้ามฝั่งมาฝั่งธนบุรีนะท่านผู้ชม นะครับ ด้านบนสะพานกรุงเทพ2ตรงนี้จะเป็นแยกบุคโลท่านผู้ชม สี่แยกบุคโล อัปเดตครับล่าสุด สะพานกรุงเทพ2สูงไหมครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมข้ามฝั่งมาฝั่งธนบุรีแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดู สิ้นสุดที่สะพานกรุงเทพว่าจะอยู่ตรงช่วงไหนท่านผู้ชม ฝั่งธนบุรีที่สี่แยกบุคโล สะพานกรุงเทพ2นะผู้ชม เลี้ยวขวาไปถนนเจริญนคร สี่แยกบุคโลครับเลี้ยวซ้ายไปถนนราชบูรณะ มุ่งสู่อำเภอพระประแดงนะผู้ชม ติดไฟแดงสักครู่ครับ ไปกันต่อนะผู้ชม ชมสุดสิ้นสุดสะพานกรุงเทพ2นะผู้ชม ด้านหน้าผมจะเป็นสี่แยกมหาสวรรค์นะผู้ชม สี่แยกมหาสวรรค์เลี้ยวซ้าย ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินครับ ไปพระประแดงเลี้ยวขวาถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินครับไป เข้าไปฝั่ง วงเวียนใหญ่นะผู้ชม สี่แยกมไหสวรรค์ จุดสิ้นสุดสะพานกรุงเทพ2ท่านผู้ชม อยู่แนวถนนรัชดาภิเษกฝั่งธนบุรีครับมุ่งหน้าท่าพระ ฝั่งพระนครฝั่งกรุงเทพครับ เริ่มต้นจากถนนพระรามที่3ท่านผู้ชมบ้านกรุงเทพ2มาสิ้นสุดที่ถนนรัชดาภิเษกครับตรงท่าพระ ท่านผู้ชม รัชดาภิเษกท่าพระ จุดสิ้นสุดสะพานกรุงเทพ2ครับ ข้ามมาฝั่งธนบุรีท่านผู้ชม สวยครับ จากฝั่ง กรุงเทพถนนพระราม3ครับ มุ่งหน้าฝั่งธนบุรี ที่สี่แยกท่าพระ ข้ามสี่แยกมหาสวรรค์ท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพรสว่างแดนดินด้วยนะครับท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ